วันนี้ผมจะมาแต่งรถ bigfoot กระป๋อมาดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่า
ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเด้ออ้ายจุ๊บจุ๊บ
วันนี้ผมมีรถคันใหม่เลยทุกคน เป็นรถที่ผม DIY ขึ้นมาเดี๋ยวไปดูกันว่ามันคือรถอะไร
ว้าวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ว้าว โอ้ยรถกระป๋อ bigfoot ว่ะเชโคตรเท่เลยทุกคน
นี่เป็นไงยังรอครับดูดิโคตรเท่เลยอ่ะจะเล่นได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมาลองกัน
นี่เดี๋ยวแบตกำลังชาร์จอยู่เลย มา test ก่อน
ว้าว นี่ลองเหินดูดิทุกคน ก็ ว้าว อย่างแรงอ่ะก็ เราไปลองจับจีดีกว่าทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปลองขึ้นภูเขากันด้วยแต่ภูเขานี่ผมน่าจะเล่นแบบว่าไม่ใช่แบบภูเขาดินอะไรแบบนี้นะ อาจจะเป็นภูเขาเขื่อนอะไรแบบนี้ไปเดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าจะเล่นได้ไหมเย้ โอเคก่อนอื่นเนี่ยเรามาทดสอบกันนะครับว่ารถกระป๋อ bigfoot คันนี้เนี่ยมันจะวิ่งได้กี่ G นะมาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนี่ถนนโล่งๆเลยมา อุ้ยแรงว่ะ โอ้เฮ้ย เฮ้ย
แต่กระจกแตกแค่กระจกข้างหายยัง
มาพร้อมแล้วครับผม Let's go
น่าจะลบเนี่ย
โอ้เรียบร้อย
คุณว่าได้เท่าไหร่อ๋อ
ผมว่าได้20น่าจะได้20นะคุณได้ว่าได้เท่าไหร่ครับ
19
รอดูว่าใครจะชนะนะครับหวยจะออกใคร
สรุป23
ว้าว ว้าว <laughs> เฮ้ย
17อุ้ยไม่ดูถูกเลยอ่ะ
แรงกว่าดูดิโคตรแรงเลย
แสดงว่ามันสามารถได้ประมาณ30เลยดิ
27 ใช่30เดแต่นี่คือแบบมันตกข้างทางไปก่อน7 บาทแรงกว่าคันเมื่อวานอีกอันนี้วิ่งยาวๆครับผมก็ โอ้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 เฮ้ย ฮะ
แต่ว่าจี้หลุดแล้วนะ
เอาเรียบร้อย <laughs> ดูเสา โอ้โหเสาอะไรวะเนี่ยมันห้อยอ่ะห้อยมันหักว้าว ว้าว มันเดิมโอโจ้ด้วย
เท่าเดิม
ใช่
ยังไม่ได้กดหรอก
แล้วรีกันแล้วเมื่อกี้เนี่ยเอาใหม่ดิ
มันลื่นเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มัน
มันไม่มันสะบัด
เหมือนมันเหยียบก้อนหินหรืออะไรสักอย่างแล้วมันก็ดุ้งขึ้นอ่ะ
<laughs> ปุ๊ด ปุ๊ดเลยกับวิ่งนะ
แต่เหมือนมันดุ้งขึ้นนะเมื่อกี้เหมือนมันเหยียบอะไรไปดูไหมมันเหยียบอะไร
ไปดูไหนวะแล้วจะเห็นได้ไงวะอ๋อเส้นนี้หรือเปล่าเฮ้ยมาลุ้นกันว่าได้เท่าไหร่ครับ
เนี่ยอยู่แถว อย่าเพิ่งดูเท่าไหร่
เอา 28ได้เท่าไหร่ครับ
27
โอ้ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวครับลุ้น ว้าว โอ้ my god ซื้อหวยก็ถูกแล้ว
แต่มันแรงขึ้นแค่หนึ่งก็บอกแล้ว
ใช่เฮ้ยแต่มันสั้นไปเมื่อกี้กำลังวิ่งเลย
ก็ต้องหาถนนที่มันแบบว่าไม่มีเศษอะไรอ่ะแล้วก็ไม่หลุม
อาลีแล้ว ไปไหมล่ะ
ไม่ไป
ทำไมล่ะ นี่แหละเอาวิ่งไปทางนี้ดีแบบยาวๆไปเลยมาอีกรันสุดท้ายครับอันนี้วิ่งแบบยาวๆจริงๆนะน่าจะได้ประมาณ30อ่ะ
ถ้ามันไม่เหยียบอะไรที่มันเป็นก้อนเป็นหลุมมานะ
ใช่อ่ะพร้อมแล้วครับ
อืม
มันไม่ตรงไงก็เลยเลี้ยวมันก็เลย <laughs> ลงไปเลยลุ้นครับ เมื่อกี้น่าจะได้ประมาณ15อุ้ย23โอ้โหยังวิ่งอ่ะยาวเลย โอ้ตะกล้องบังโอ
เกี่ยว้อะไร
ตะกล้องบังเมื่อกี้
อะไร
มันล้มเลย
เขาปาก <laughs> แล้วเขาจริงไง
มันลื่น
โอ้ จะดีจะตอน
ไอ โอ้ my god
โอ้มานะไปได้ไกลอยู่นะ
เออนี่เท่าไหร่ผมว่าได้28เหมือนเดิมจะได้28ว่าเท่าไหร่ครับ
ว่าเท่าไหร่อ๋อ 29
มาเดี๋ยวเราต้องวิ่งแล้วเพราะว่ามอเตอร์จะไหม้ ทะเด
25
ว่ามันช้าลงนะ
อืม
มันจะแบตจะกำลังหมด
แบตหมดไวจัง
มันแรงไงเราเตะขี่แบบเตะเซนไฟเยอร์ ว่าได้เท่าไหร่ครับ
23
โอ้25
กี่โมง
22
22แต่ข่อยใกล้เคียงเด้
โอเคสรุปว่าที่เรา max speed วิ่งได้แล้วก็คือ27นะฮะว้าวเกือบ30อ่ะ
ตรงนี้แก้ใหม่นะครับ Max Speed ก็คือ 28 นะฮะ
อย่างแรงเลยนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลองกันนะฮะว่ามันจะขึ้นภูเขาได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวเราเอามาเหินเดี๋ยวเราลองขึ้นเขากันนะครับ โอ้ทุกคนเราเจอภูเขาแล้วนี่
ว้าว
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่ามาเอาแบบรถเบาๆก่อน Let's go
อุบาทลูก ช่วยสุดชีวิต
โอ้ช่างมันแล้วกันมันขึ้นไม่ได้ทุกคนไปลองภูเขาปูนดูผมว่าขึ้นได้เอาขึ้นมาแล้วก็เหินเลย
เฮ้ย ไม่ได้เหรอ
ได้ไหมอ่ะลองดู ไป
อืม
ว้าว โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับโอ้โหประมาณนี้นะครับสำหรับรถบิ๊กป๊อนอนแอ่งแม่งอยู่เนี่ย นี่ยังรอครับอันนี้คือผมเอารถกระป๋อเนี่ยมาผสมผสานกับรถ bigfoot ราคาถูกนะครับเป็นไงโคตรเฟี้ยวเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะมา DIY หรือว่าอะไรก็กดติดตามไว้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบุย <laughs> บุยบุย